รีวิว ACER Nitro 5 โน้ตบุ๊กปี 2022 ที่มาพร้อมกับ Intel Gen 12 คลิปนี้นะคะครีมก็อยู่กับโน้ตบุ๊ก ACER Nitro 5 ค่ะ ที่เป็นรุ่นล่าสุดของปีนี้เลยนะ ที่มาพร้อมกับ CPU Intel Gen 12 นะคะ จะมีให้เลือกค่ะเป็น Intel Core i5 12500H นะคะ แล้วก็ Intel Core i7 12700H นั่นเองค่ะ ที่ต้องบอกเลยนะคะว่าครีมเนี่ยเคยรีวิวไปแล้วนะในรุ่นของปีก่อนนะคะ ที่เขามีวางขายแค่ JIB ที่เดียวเท่านั้น เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถไปดูย้อนหลังกันได้นะ และที่อยู่กับครีมตอนนี้นะคะ ก็เป็นโน้ตบุ๊ก ACER Nitro 5 ค่ะ ในรุ่นล่าสุดในปี 2022 เลยนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยจะมีความแตกต่างกับรุ่นก่อนค่ะ ในส่วนของดีไซน์ พอร์ตการเชื่อมต่อ รวมไปถึงสเปคนะคะ ที่มีการอัปเกรดมาแบบล่าสุดเลย ส่วนเรื่องราคาเนี่ยก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ในเรื่องของดีไซน์นะคะ สิ่งที่เห็นความแตกต่างเลยนะ ก็คือดีไซน์โดยรวมของเขาค่ะ จะมีความแตกต่างกับรุ่นก่อนประมาณนึงนะคะ ซึ่งรุ่นใหม่ตัวนี้เนี่ยทางด้านหลังของตัวเครื่องค่ะ เขาจะดีไซน์ออกมาให้เรียบๆ แต่ก็มีการเพิ่มมิตินะคะ ด้วยลายเส้นๆ2ฝั่งครีมว่ามันก็ดูเก๋ดูเท่ไปอีกแบบนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากรุ่นก่อนค่ะ ที่จะเป็น texture นูนขึ้นมานั่นเอง ด้านบนนะคะ ก็จะมีโลโก้ Acer ค่ะ โน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยจะเป็นสี Obsidian Black นะคะ ซึ่งตัวนี้นะเขาจะเป็นโน้ตบุ๊กสำหรับเล่นเกมใช่ไหม เพราะฉะนั้นค่ะในเรื่องของการระบายความร้อน เขาก็จัดหนักจัดเต็มมาให้เลยนะคะ ทั้งในส่วนของด้านข้างทั้ง2ด้าน ด้านใต้ตัวเครื่อง แล้วก็ด้านหลังตัวเครื่องด้วยค่ะ ส่วนสเปคหน้าจอของเขานะคะ จะเป็นหน้าจอขนาด 15.6 นิ้วนั่นเองค่ะ ขอบจอทั้ง 3 ด้านของเขานะคะ จะมีความบางในระดับหนึ่งนะ แล้วก็ด้านบนของเขานะคะ ก็จะมีกล้องหน้าค่ะ ที่มีความละเอียด HD 720 พิกเซล และมีไมโครโฟนมาให้ด้วยค่ะสัดส่วนหน้าจอนะคะ ก็จะเป็น 16:9 นั่นเอง ส่วนความละเอียดหน้าจอก็จะเป็น Full HD 1920 x 1080 พิกเซลนะคะ ตัวนี้จะเป็น 165 เฮิรตซ์ค่ะ แล้วก็เขานะคะจะเป็น Panel IPS ที่ให้สีที่ตรงแม่นยำนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่นเกมหรือว่าทำงานต่างๆค่ะ ก็จะได้สีที่สดชัดสมจริง ไม่ว่าจะมองจากด้านซ้ายหรือว่าด้านขวา มาในส่วนของคีย์บอร์ดกันบ้างดีกว่านะคะ คีย์บอร์ดของเขาจะมาในขนาด full size ค่ะ มีปุ่ม numpad มาให้ด้วยนะคะ ด้วยความที่โน้ตบุ๊กตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊ก gaming ใช่ไหม เพราะฉะนั้นคีย์บอร์ดเนี่ยก็มีไฟ RGB มาให้ด้วยถึง 4 โซนด้วยกันค่ะ แล้วก็มีการเพิ่มความโดดเด่นนะคะ ด้วยการไฮไลท์ปุ่ม WASD แล้วก็ปุ่มลูกศรด้วยค่ะ ส่วน touchpad นะคะ ทาง Acer เนี่ยเขาไม่ได้จัดวางไว้ตรงกลางเหมือนกับโน้ตบุ๊กทั่วๆไปนะ แต่จะมีการขยับออกมาด้านข้างนิดหน่อยค่ะ และขนาดของเขาเนี่ยจะมีความใหญ่ประมาณหนึ่งเลย ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อหลักๆ ก็จะอยู่ทางด้านหลังนะคะ ก็จะมี HDMI 1 พอร์ตค่ะ Thunderbolt 4.0 1 พอร์ตนะคะ และก็มีอะแดปเตอร์สำหรับการชาร์จไฟอีก 1 พอร์ต ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นช่องระบายอากาศนั่นเองนะคะ ซึ่งครีมว่ามันดีมากๆเลยนะคะ ที่ทาง Acer เนี่ยเขาออกแบบมาให้พอร์ตการใช้งานหลักอยู่ทางด้านหลังค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราใช้งานเนี่ยก็ไม่เกะกะนั่นเอง และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ พอร์ตการเชื่อมต่อด้านข้างก็มีค่ะ เป็น USB A 2 พอร์ต อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นพอร์ตที่เสียบสายแลนนะคะ แล้วก็ USB A อีก 1 พอร์ตด้วยกัน รวมไปถึงยังมี Audio Jack 3.5 มิลอีกด้วยค่ะ ส่วนการเชื่อมต่อแบบไร้สายนะคะ ก็ยังรองรับ Wi-Fi 6 แล้วก็ Bluetooth 5.2 ค่ะ และในส่วนของสเปคเจ้าตัวนี้นะคะ ก็จะใช้ชิปประมวลผล Intel Core i5 12500H นั่นเองนะคะ แรมเนี่ยก็จะเป็น 16 GB ค่ะ แบบ DDR4 บัส 3,200 เมกะเฮิรตซ์นะ ส่วน SSD นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นมาตรฐาน M.2 NVMe PCIe ค่ะ ความจุ 512 กิก และไม่ว่าเพื่อนๆนะคะ จะใช้ในการเล่นเกมหรือว่าทำงานต่างๆ ก็สามารถทำได้แบบลื่นไหลไม่มีสะดุดค่ะ เพราะว่าการ์ดจอของเขาก็เรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพสูงนะคะสำหรับเหล่าเกมเมอร์หรือว่าเหล่าครีเอเตอร์ค่ะ นั่นก็คือ NVIDIA GeForce RTX 3060 6 GB GDDR6 นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับ Windows 11 แท้นะคะ โดยที่เพื่อนๆสามารถที่จะซื้อไปเปิดใช้งานได้ทันทีไม่ต้องลงให้ยุ่งยากเลยค่ะ และสิ่งที่มีมาให้ในกล่องนะคะ นอกจากตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จไฟค่ะ 180 วัตต์นะ ซึ่งจะมีขนาดใหญ่ประมาณนึง แล้วก็มีสาย power มาให้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับโน้ตบุ๊ก Acer Nitro 5 ในปี 2022 ที่เขามาพร้อมกับ CPU Intel Gen 12 นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าทั้งในเรื่องของสเปค แล้วก็ประสิทธิภาพที่เขาให้มาเนี่ยครอบคลุมทุกการใช้งานเลยนะ ไม่ว่าเราจะเล่นเกมตัดต่อวิดีโอทำกราฟิกดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์นะคะทำได้หมดเลยเพราะสเปคของเขาเนี่ยไหวแน่นอนค่ะ และในเรื่องของการระบายความร้อนก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็ม หรือว่าถ้าใครค่ะอยากจะอัปเกรดสเปคนะคะให้แรงกว่านี้ก็สามารถทำได้ และสำหรับโน้ตบุ๊ก Acer Nitro 5 ตัวนี้ราคาของเขาก็จะอยู่ที่ 45,990 บาทนั่นเองค่ะ ถ้าใครนะคะที่สั่งซื้อแบบออนไลน์นะก็จะได้ของแถมไปเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าค่ะ Acer Predator ที่สวยมากๆนะ และก็ยังรับประกัน 3 ปีค่ะแบบ On-Site Service อีกด้วยค่ะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.jib.co.th หรือแอปพลิเคชัน JIB สั่งครบ 3,000 เรามีบริการส่งฟรีตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ